โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่เช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะผมพี่ไม่ค่อยได้แบบว่าฟาร์มเลเวลเลยนะฮะก็อาจจะเห็นว่าเลเวลไม่ค่อยกระดิกไปไหนเลยนะ 3-4 คลิปที่ผ่านมานะผมแต่ว่าก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่างก็จะไปหาฟาร์มไว้นะผมแต่พี่ยังไม่ได้รีวิวแบบอะไรที่มันแบบช่วงแรกๆเลยนะผมก็จะค่อยทยอยรีวิวไปนะผมแล้วก็วันนี้ผมพี่จะพาทุกคนนะผมไปทำ quest จับปลาโลมากันนะผมว้าว ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะออกลงน้ำบ้างนะผมยังไม่ได้จับไดโนเสาร์ใต้ทะเลเลยใช่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะผมที่ไปจับไดโนเสาร์ใต้ทะเลนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม ดูนะผมก็ quest นะผมเวลา quest แต้มเนี่ยต้องบอกเลยว่าไอ้ quest ค่าเนี่ยมันจะเป็นรูปหัวกะโหลกไดโนเสาร์นะแต่ quest แต้มจะเป็นรูปไข่นำหน้านะผมนี่เห็นไหม นี่เลยครับผม quest จับ ปลาโลมา ต้องบอกว่าชื่อไหนนะผมชื่อไดโนเสาร์ตัวไหนตามด้วยไอ้แต้มเนี่ยก็คือจับตัวนั้นนะผม โอเค เดี๋ยว ไปอาเจนต้องถอดชุด <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้ร้อนแล้วนะผมไม่จำเป็นต้องใส่ชุดแล้ว แล้วก็อีกอย่างนะผมเราต้องทำให้ตัวเบาที่สุดเนาะอันนี้พี่ยังไม่ได้สอนไปถึงขั้นตอนที่ว่าอะไรนะไปทำยาดำใต้น้ำเนาะความจริงพี่เคยสอนไปแล้วแหละพี่จะไม่สอนอะไรแบบซ้ำๆนะผมก็จะหาอะไรทำไปเรื่อยเนาะ นี่ เดี๋ยวเก็บของให้มันเบาๆก่อน อันนี้รอบนี้วัดใจเลยนะความจริงต้องบอกว่าปลาโลมาเนี่ยมันอยู่น้ำตื้นนะผมเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าทำอะไรให้มันเยอะแยะนะผม ไปโซนนู้นเลย คือเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยต้องมีถึงกับขั้นชุดดำน้ำหรือว่ายาดำใต้น้ำนะผมเพราะว่าปลาโลมามันอยู่น้ำตื้นอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปจับเล่นกันนะผม เห็นไหมครับผมทุกคนเนี่ยในแผนที่นะผมถ้าเราไปใกล้ๆแล้วมันจะแบบใกล้ quest เนี่ยมันจะมีจุดวงๆนะ ตามจุดไปเลยครับผม ลงลง <laughs> ลูกอาเจนนี่บินช้าเหลือเกินนะหนูเนี่ย จีจอดนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูนะผมต้องบอกกันเลยว่าก่อนจะจับปลาโลมานะเดี๋ยวพี่บอก นี่ครับผมเข้ามาที่ตั้งค่านะฮะเข้ามาที่ฟันเฟืองนะผมแล้วมาที่ control นะฮะต้องบอกกันเลยทำไมต้องทำตามนะผมให้ทำตามก่อนนะผมกดเห็นไหมตรง hotbar layout นะผมกดเป็น four on screen นะผมปกติบางคนเนี่ยจะเป็น four จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม เครื่องมือจะเป็นแบบนี้นะผม ให้ตั้งตามนี้เลยนะอันนี้ความจริงพี่เห็นคนถามมาเยอะเหมือนกันนะก็เคยตอบไปบ้างแล้วนะผมบางคนอาจจะแบบไม่เห็นภาพอาจจะไม่เข้าใจเนาะกด on screen นะผมแล้วมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เห็นไหม นี่ครับผมถ้าเกิดเป็นหน้าต่างแบบนี้คือโอเคแล้วนะเพราะว่าเราจับปลาโลมานะผมเราต้องจับแบบ passive นะผมคือการป้อนเนื้อนั่นเองเนาะต้องทำหน้าต่างแบบนี้ก่อนเนาะโอเค และไอ้ไดโนเสาร์ quest มันบอกให้หาเนื้อปลานะผมไดโนเสาร์คือเนื้อปลาไหม ไม่รู้ว่า ไม่รู้เอาก่อน รัวๆโอเคเรียบร้อยครับผมนี่เลยเนื้อปลา ปลาอะไรพี่ฮะปลาอะไรฮะปลาจระเข้นะครับผม โอเคดูดิจะได้ไหม เอ้าไม่ได้ว่ะ อ๋อเนื้อจระเข้ไม่เกี่ยวเนื้อปลานะครับผมทุกคน <laughs> เข้าใจผิดเข้าใจผิด โอเค พูดแต่แสงมันวาบวาบอยู่นะพี่ปรับต่ำไปใช่ไหม คือไม่อยากให้เครื่องร้อนไง มาเล่นในที่ทำงานแล้วแบบแอร์มันเย็นไม่ถึงนะครับผม คือ iPhone เนี่ยต้องเอามือถือเนี่ยเจาะแอร์เลยนะเว้ยถึงจะเล่นได้ <laughs> แต่สเปคมันแรงจริงแต่แบบโอ้โหร้อนง่ายนะผม ตรงนี้ มันบอกให้หาเนื้อปลาก่อนเนาะ ก็ก่อนจะปรับจับปลาโลมาก็ต้องมีเนื้อปลานะผมความจริงเนื้อธรรมดาก็ใช้ได้นะ เอาตาม quest ครับผมตาม quest ไม่มีตัวอะไรเลยเอ้ยโอ้โหมาแล้วครับผมเพื่อนนะฮะ เอาว่ะ เดี๋ยวเติมปอดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเมกะโลดอน ก็มาโอ้โหกัดก่อนกัดพี่ก่อนกัดพี่ก่อนแล้วกัดพี่ก่อนแล้วมานี่ มานี่มานี่จะไปไหน นี่ โอเคเรียบร้อยครับผมได้เนื้อปลาแล้วนะฮะ อ้าวเฮ้ยอ๋อมันบอกให้ได้เนื้อปลาเสร็จแล้วก็ต้องแบบเอาใส่หน้าต่างด้วยนะครับผม โอเค20 ชิ้นแล้วใส่หน้าต่างใช่ไหม ทำอย่างนี้เลยฮะทุกคนตามมานะครับผม ไหนเนื้อปลา โอเคเนี่ยผมลากเนื้อปลานะกดที่เนื้อปลาค้างไว้นะครับผม แล้วลากมาใส่เลย ปึ๊บนี่ครับผมวิธีการจับไดโนเสาร์แบบ passive นะครับผมโอเคขั้นต่อไปมันบอกว่า ให้อาหารนะผมให้อาหาร เวลาให้อาหารก็ง่ายๆครับผมเจอปลาโลมาเนาะแล้วเราก็แบบกดที่เนื้อปลาเลยนะผมแต่ต้องใกล้นิดนึงนะเดี๋ยวจะเป็นการกินเองนะผม โทษทีนะย้ายห้องแป๊บนึงนะผมเมื่อกี้เสียงเครื่องดังจัดเลยนะผม ปลาโลมาอยู่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหล วู้ มีใครอยู่ไหม <laughs> เงียบเหลือเกินเฮ้ยท้องทะเลนี่เฮ้ย โอ้โหยโอ้โหยมาก็มาดิครับผมก็มาดิครับแมงกะพรุนน้อย แมงกะพรุนน้อยแมงกะพรุนน้อย มาดิมาดิ เรียงตัวเข้ามาโอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวพี่จะสอนหาพิษแมงกะพรุนด้วยนะสำหรับคนโดนช็อตบ่อยนะผม <laughs> พี่ไงคนโดนโอ๊ยนั่นไงเจอแล้วครับผมเนี่ยถ้าปลาโลมามันเห็นเรานะผมมันจะว่ายเข้ามาหาเองเลยนะเราไม่ต้องว่ายไปหามันนะผมนี่ น้อนน้อยครับผมน้อนปลาโลมาน่ารักนะผมเดี๋ยวเราจะให้เนื้อเนี่ยเนื้อธรรมดาก็ใช้ได้นะบอกเลยว่าไม่ใช่แต่เนื้อปลานะผมแต่อันนี้เราจะทำตาม quest ไง เฮ้ย แมงกะพรุนก็อยู่ตรงนู้นอีก เดี๋ยวนะผมเราต้องฆ่าแมงกะพรุนก่อนนะฮะเดี๋ยวมันช็อตนะครับผม ไอ้พวกเวลาเราจับ passive เนี่ยอย่าให้ปลาเราโดนอะไรนะครับผมมาดิก็เข้ามาดิครับก็เข้ามาดิครับ ก็เอ้ยโหโดนแล้วไง โหเลี้ยง จะโอ้โหช็อต3ตัวรวดเลยนะครับผมนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวพี่จะเริ่มหาไว้แล้วนะผมก็ขี้เกียจทำ narcotic เหมือนกันนะ มันใช้แทนพิษได้นะผม ไอตัวนี้เอาไหมมานี่มานี่จับให้หมดเลยครับผม ก็เห็นไหมครับผมมันจะขึ้นรูปไอ้นี่นะเนื้อบนหัวนะครับผม การจับก็อย่างที่บอกนะผมแค่กดเนื้อปลาเท่านั้นเองเวลามันอยู่ใกล้นะครับผม แล้วก็รอให้มันหิวเนาะ อันนี้2ตัวเลยมา <laughs> จะจับแค่ตัวเดียวนะผมแต่ตัวไหนแบบเสร็จก่อนเนาะ ไอตัวนี้น่าจะเลเวลเยอะกว่าเพื่อนนะ หุยเมกาโลดอนอีกข้อนึงครับผมเมกาโลดอนเนี่ยมันจะไม่มาขึ้นมาน้ำตื้นนะผมเพราะฉะนั้นเราอยู่น้ำตื้นไว้ ทริคเล็กๆน้อยๆนะผม แต่บางทีมันก็ <laughs> เอาจริงๆแต่บางทีมันก็ขึ้นนะเว้ยจะว่าไม่ขึ้นก็ไม่ใช่นะบางทีมันก็ขึ้นมานะผม หิวสักทีดิลูกเดี๋ยวเวลามันหิวนะผมมันจะเป็นรูปน่องสีเหลืองๆบนหัวนะผมไอตัวนี้ก็มาแล้วเอาสามเลยมาโอ้ยหนูโฮเลเวล60อยากกินเนื้อครับผม อยากกินเนื้อจึงวิ่งมาหานะฮะพวกนี้นะผม โอเคเราจะเลี้ยงนอนไว้นะฮะมานี่มานี่ลูกพ่อ ห่างไกลไอ้พวกปลาฉลามดุร้าย ไอ้เมกาโลดอนนะผมดุร้ายเกิน นี่ก็เป็นคลิปแรกเลยที่เราจับไดโนเสาร์ใต้น้ำนะผม เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เมื่อกี้ใช่ป่าวะ เฮ้ยไม่ใช่วะ <laughs> เฮ้ยคิดว่าไม่นี่นะผม คิดว่าไอ้ตัวนั้นมันหิวอะ มา นี่แต่ปลาโลมามันขึ้นมาน้ำตื้นได้นะแต่เมกาโลดอนมันขึ้นนี่ไงครับผมเวลาหิวจะขึ้นไอ้สีเหลืองๆข้างบนฮะก็เหมือนตัวทั่วไปนะผม แล้วโอ้ยโหยโดนอะไรวะเนี่ย เอาตัวอะไรกัดวะโอ้โหปลาปิรันย่า ปลาปิรันย่าไอ้โห มันน่าหวานเดี๋ยววะกลัวโดนปลาโลมานะผม ไม่หมั่นไส้ซะเหลือเกินนี่ครับผมกดเลยเห็นไหม คือถ้ามันขึ้นไอ้เหลืองๆข้างบนหัวนะกดได้เลยนะผมรอบแรกเอ้ยนี่ขึ้นอีกแล้วตัวนี้ คือเราจะรอนานหน่อยนะรอบแรกแต่รอบสองอ่ะมันจะกินเร็วขึ้นนะผมเดี๋ยวขออนุญาตซื้อยานะผม ใช้ยาคูณ10ได้นะยาคูณเท่าไหร่ก็ใช้ได้หมดนะครับผม ซื้อเลยเอาสดๆเลยวะ เดี๋ยวมันจะจับช้านะผมไม่ใช่อะไรนะเวลาทำคลิปพี่ก็บอกแล้วนะผมพี่จะใช้ยาหน่อยเนาะ กดเหมือนให้เนื้อกินนะผมตัวไหนวะ เอาตัวเลเวลสูงนะผมนี่ไง ให้มันกินยาก่อนนะผม เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนตัวอื่นน่ะ มานี่ลูกพ่อ อย่าว่ายไปทั่วดิ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับผมเห็นไหม พอกินยาปุ๊บนะผมมันก็จะกินเนื้อแบบเยอะขึ้นนะ เยอะขึ้นมากด้วยครับผมโอเคนอนโอ้โหนอน <laughs> รู้สึกนอนปลาโลมาจะหิวรัวๆเลยนะครับผม เอ้ยเราจะเอาแค่ตัวเดียวนะผมวันนี้ขอตัวโอเคอีกทีเดียว ขอตัวเดียวพอนะผมเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะ เฮ้ยไอ้นั่นก็หิวแล้ว คือมันไม่ได้จับไดโนเสาร์ได้ไม่จำกัดแบบใน PC นะไม่งั้นพี่จับเยอะแล้วนะผมอันนี้มันจำกัด40ตัวเนาะ วันนี้ เอ้ยตัวไหนวะ โอเคให้หมดครับผมใครไหวมาขอให้หมดเนื้อเยอะครับผมโอเคเลี้ยงลูกไว้เยอะ ทีเดียวเรียบร้อยครับผม ได้แล้วนะครับผมปลาโลมาน้อยนะผมนี่ โอ้นอนปลาโลมาว่ะ โอเค เราทำ quest เอ้ยเหลือ quest ตั้งชื่อเนาะเหลือตั้งชื่อนะผมก็ว่าทำไมมันไม่ได้แล้วทีไม่จบ quest กดตรงรูปหัวกะโหลกนะผมเห็นไหม ตรงหัวกะโหลกตรงข้างกระเป๋าอะแล้วก็กดตรงดินสอนะผม ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อเดิมก็ได้กดติ๊กถูก สอนทุกขั้นตอนจริงๆอ่ะโอเคเรียบร้อยนะผม quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมว้าว ได้ไรโอ้ได้ที่ขี่นะผมสุดยอดไปเลยวู้ มาแล้วว่ะนี่ไม่ต้องทำที่ขี่เลยนะผมแต่นะผมสำหรับใครที่อยากทำที่ขี่ก็ได้นะ มันไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะผมแต่อันนี้เราได้ที่ขี่สีฟ้าเลยเนาะทำ quest เสร็จเนี่ย โอเค เฮ้ยแจ๋วว่ะ มานี่ กินอีกละฟอด ให้เท่านี้พอนะผม อยากจะเลี้ยงทั้ง3ตัวเลยอะแต่มันจำกัดอะในมือถืออะขอโทษทีลูก โหย มาจุ้มกันอยู่เนี่ย ดูนะผมเดี๋ยวมาดูของนะสีฟ้าเมื่อกี้ที่เราได้นะผมเป็นที่ขี่ของปลาโลมานั่นเองนะผมว้าวก็จะเห็นว่าค่าพลังป้องกันมันสูงนะแต่ถ้าเราทำเองก็ได้ครับผม เลเวลเท่าไหร่วะถ้าจำไม่ผิดเลเวล10เท่าไหร่ อยู่ไหน10อ๋อนี่ไงครับผม13นะฮะก็ตามนั้นเลยนะผมอยากหาชื่อตัวไดโนเสาร์ตัวไหนเนาะพร้อมที่ขี่ก็ชื่อมันนะผมแล้วก็ saddle นั่นเองครับผม ของก็ใจไม่เยอะนะ craft ได้สบายนะผมความจริงปลาโลมาเป็นช่วงจับได้ตั้งแต่เลเวล น้อยๆเลยอะ20-30ก็จับได้แล้วนะแต่พี่ไม่ได้จับนะผม ไม่ค่อยชอบทำคลิปจับไดโนเสาร์ใต้น้ำว่างั้นเถอะ ใส่ไปเลย โอเคครับผมลองดูโอ้โห น่ารักทันทีเลยนะผมโอ้ยสีอย่างเลื่อมอะ มาแล้วนะผมน้อนปลาโลมานะฮะโอ้โหพอใส่ที่ขี่ปุ๊บเหมือนปลาทูเลยนะ โอเคลองขี่เรียบร้อยครับผมโอ้โห ว่ายที่น้ำตื้นได้นะผมปลาโลมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาลอง test นะผมมีเรื่องหนึ่งเนาะที่คนถามเข้ามาเมื่อคลิปเก่าๆเยอะแยะเลยนะผม ไอ้พวกนี้จะเลี้ยงไว้ต่อดีไหมเนี่ย คือที่เขาด่ามาว่าเฮ้ยตอนนั้นที่พี่เคยทำคลิปจับปลาโลมาเมื่อโหมด hard นะผมคือมันล่องหนใช่ไหมแต่โหมดนี้ เดี๋ยว โอ้ไม่ใช่แล้วล่ะ รู้สึกว่าจะเฮ้ยมันหายล่องหนอย่างที่เขาว่าจริงๆนะอันนี้ทดลองให้ดูเลยนะผมแต่เมื่อก่อนนะถ้าใครกลับไปดูคลิปโหมด hard พี่มันจะล่องหนนะผมเดี๋ยวดูตัวนี้ เอ้ยนั่นมันไม่ล่องหนแล้ววะเฮ้ย คือไม่รู้ว่ามันเป็น skill หรือว่าเป็นความผิดของผู้พัฒนานะผมที่ทำ bug นี้ขึ้นมานะ ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุผลอะไรนะผมเฮ้ยแต่ตรงนี้มันเห็นมันอาจจะเห็นพี่ก็ได้ใช่ไหมลองไปลองตรงอื่นนะผม ดูดิว่าตรงอื่นมันจะแบบกัดไหมเนี่ยใต้น้ำเนี่ย ถ้าไดโนเสาร์ตัวไหนมันเห็นเราก่อนขึ้นไดโนเสาร์มันก็อาจจะกัดเราได้ไง โอ้ย หนอนทั้งหลายยังโอ้โหมาตามขออาหารอีกอะ เนี่ยเมื่อก่อนดีอย่างหนึ่งนะผมปลาโลมาเนี่ยมันคือมันแบบวิ่งไปแทมได้เลยนะไอ้พวก passive เนี่ยคือมันล่องหนแล้วเราแบบขี่ปลาโลมาไปแทมได้เลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ววะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องดูอีกรอบนึงอะเอ้ยนี่ไงโอ้โหมันมาอีกแล้วอะ อีมันต้องบวกแล้วมึงเฮ้ย ยังไงฮะเมกาโลดอนตัวใหญ่แล้วไงมาดิก็มาดิครับผม เดี๋ยวมันตามมาเดี๋ยวบวกครับผม เกนอนเริ่มไม่ขออาหารละ โอ้ย เนี่ย <laughs> ไม่มีชุดดำน้ำก็เงี้ยครับผมว่ายได้ไม่นานนะเฮ้ยแต่จริงๆปลาโลมามันว่ายเร็วขึ้นนะคิดว่านะมันเหมือนเร็วขึ้นเลยอะ เอ้ยไม่ต้องใช้ดาบดีกว่ามาบวกเลยครับผมสองก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับผม ว่าจะใช้ดาบช่วยเฮ้ย เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหถึงจะเลเวลน้อยแต่กัด อย่างเร็วอะหมายถึงไอ้เมกาโลดอนนะผมเลเวลอย่างน้อยอะแต่แบบ เราก็พอสู้ได้วะเฮ้ย โอเคเฮ้ยมันกัดเร็วขึ้นเยอะเลยนะเว้ย ไม่ได้คิดไปเองนะเนี่ยดู โอ้ เอาครับผมว่ายเร็วขึ้นกัดเร็วขึ้นนะแลกมาด้วยความสามารถบั๊กหายนะผมโอ้ยหนอนตัวนั้นยังตามมาอีกอะ หนูพอแล้วไปขอเดี๋ยวค่อยกินอาหาร มานี่มานี่มานี่โอ้โหมันกัดเงียบตูดเรานะผมเลือดเราไม่ค่อยลดเลยเฮ้ย ค่อยบวกได้หมดนะเนี่ยแบบเนี้ย มาดิมาดิเมกาโลดอน โอ้ยปอด สู้ไปด้วยแบบปอดจะแตกไปด้วยนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยว่ะเฮ้ยมันกัดเร็วขึ้นมากเลยอะมาดิมาดิไอเรียบร้อยครับผมโอ้โห เก็บเมกาโลดอน2ก็เฮ้ยเอาแมนต้าอยากโดนด้วยแมนต้าอยากโดนด้วยครับผม มาดิ ไอปลากระเบนนี่ยังไงวะเฮ้ย โคตรหนอนพวกนี้เลิก <laughs> ตามเถอะอ่ะจริงๆ คลิปนี้ไม่ได้มาหาปลาเฮ้ย โอ้โหจับตัวเดียวก็พอแล้วนะผมโอ้ยเมื่อกี้เลเวล225วิ่งเฉียดนะผม โอเค เดี๋ยวเราหาว่ายดูเรื่อยๆนะโอ้โห ตัวผมจะทดลองประสิทธิภาพให้ดูนะเฮ้ยถือว่าเร็วมากเลยนะ ว่ายเร็วนะผมกัดเร็วนะแล้วก็คล่องตัวสูงด้วยนะผมใช้ได้นะใช้ได้แต่อย่าไปเจอพวกโมตอตอนะผม <laughs> อันนั้นกัดอีแตกเลยทีเดียวนะผมโมตอตอเนี่ย โอเคเราจะล้อเส้นทางไปนิดนึงนะผม ถ้าเกิดเจอโมตอตอจะบวกดูไหมก็คงจะบวกนะผม หาตัวอะไรบวกหน่อย โอ้โหว่ายน้ำเร็วแล้วดูดิคือแบบ ไอ้ปอดพี่นะผม มันก็สามารถลูกพาสามารถพาขึ้นไปแบบข้างบนได้ทันนะดู ทันไหมอะ ฟึบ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  เห็นไหมเฮ้ยมันเร็วมากเลยนะผมในช่วงแรกๆเนี่ยควรจะจับนะตั้งแต่เลเวล20 30นะพี่น่าจะแบบจับไปก่อนเนาะตอนนั้นไปเน้นฟาร์มเลเวลเยอะไปหน่อยวะ อ้าว โอเค เฮ้ยแถวนี้ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่านะผม เกิดเป็นความว่าว่างเปล่านะผมเราจะได้บวกก่อนจบคลิปไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้นนปลาโลมาน่ารักจริงเฮ้ย แต่เสียดายนะเสียดาย skill ที่มันแบบว่าล่องหนเนาะเมื่อก่อนนะมันล่องหนแล้วมันสามารถไปจับตัวอะไรแบบ passive ได้ไงแต่ตอนนี้มันจบแล้วนะผม skill ของมันหายไปแล้วนะฮะ โอ้ยเมกาโลดอนมาดิ ไม่มีอะไรบวกเมกาโลดอนก็ได้ว่ามา โอ้โหเลเวล300 <laughs> เอาจริงดิโอ้โหเลเวล300ครับผมมาดิก็มาดิครับผมกลัวคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอพี่ก็กลัวก็กลัวจริงอ่ะมาดิ ยังไงโอ้โหคลิกบวกเลยนะผมโอ้โห เอาดิเอาดิ โอ้โหแล้วดูดิปอดพี่โอ้โหมันไม่มียาดำน้ำมาดิโอ้โห บวกแล้วผมไม่เจอโมตอตอขอบวกไอเมกาโลดอนเลเวล300แล้วกันนะฮะก่อนจบคลิปเนี่ย <laughs> ถือว่าให้ดูเลยนะผมว่าน้องปลาโลมาจะไหวไหมฮะ มาใหม่มาใหม่ อยู่ไหนวะ โอ้ยสวนทางสวนทางมาดิก็มาดิครับผมโดนดิมาดิกัดไม่โดนวะ เงียบไปเงียบรัวๆครับผมเงียบรัวๆมาดิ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  เงียบรัวๆว่ะ ก็มาดิครับผมโอ้โหโอ้โหเลือดลดรัวๆดิ เลือดมันลดรัวๆดิ เอาดิเอาดิครับผมแม่เล็กนี่คือหนูวะเฮ้ย โคตรตัวเล็กแต่นี่จิ๋วแต่แจ๋วมาดิมาดิ เฮ้ยมันมี damage บ้างวะนั่นน่ะ <laughs> ปากดีอีกแล้วนะผมมันกัดไม่ค่อยโดนนะฮะ โหแต่เลือดเราไม่ค่อยลดเลยนะ เห็นไหมครับผมคือปลาโลมามันดีมากเลยนะความคล่องตัวมันสูงนะผมเราสามารถใช้มาหาเนื้อหาอะไรแบบต่างๆได้นะเดี๋ยวจะสอนหาน้ำมันด้วยปลาโลมานะคลิปถัดไปดีกว่าเว้ย เพราะว่าเราแบบว่าจับปลาโลมามันก็ต้องใช้ประโยชน์ต่อใช่ปะล่ะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะผม มาดิมาดิ ก็มาดิครับผม เฮ้ย อย่าพลิกอย่าพลิกบ่อยอย่าพลิกบ่อยโอ้โหเลือดไปเหลืออีก 3,000 กว่า โอ้ยเหลือ300นะผม เลือดเหลือยังลดไม่ถึงครึ่งเลย มาก็มาดิครับผมรัวๆกันไปดิรัวๆกันไปดิ ขออภัยคนที่ดูอยู่ด้วยนะผมใครที่แบบว่าเวียนรู้สึกเวียนหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยกอช่วงนี้ไปได้เลยนะผม จะหมุนบ่อยหน่อยนะฮะ <laughs> คือที่มันไม่หมุนก็ตีมันไม่โดนอีกอะมันชอบหมุนนะเนี่ยพี่ตีอย่างนี้ก็ได้นะผมแต่มันตีไม่โดนดูดิมันหมุนนะมันจะหมุนทำไมนักหนาวะฮะมาดิ โหยโหยสู้ไม่ดูปอดนะผมเป็นไงอะสู้ไม่ดูปอดด้วยเอา โอ้โหบวกดิก็บวกดิผมกลัวคุณไหมล่ะครับเอา โอ้ยกันไม่โดนว่ะ อะไรวะ <laughs> เป็นไงบวกไม่กลัวปอดนะครับผม โอ้โหเกือบ มานี่ มาใหม่มาใหม่ครับผมมาเติมออกซิเจนรอบที่3ครับผม ลองให้มันกัดดิ โอ้เราเนี่ยถ้าพี่ไม่หมุนนะมันก็กัดไม่โดนนะผมขอไปจริงๆนะใครเวียนหัวกอเลยครับผม <laughs> ไอ้อย่า หมุนบ่อยดีอย่าหมุนบ่อยดี มันยังไงอย่างแง่มไปดิ เอาครับผมต้องได้รัวๆต้องกัดรัวๆนะผม โอ้โห1,600ละ1,600แล้วเลือดเราเริ่มลดแล้วจากตอนแรกบอกเขาว่าเขากัดโดนหรือเปล่าเริ่มลดแล้วนะผมโอ้โห เอาวะ จะครึ่งหลอดของพี่ก็จะครึ่งหลอดของมันก็จะตายโอ้โห ไหวไหมเนี่ยลูก ไม่ไหวขอหนีนะผม เฮ้ย800 700เอ้ยไหวอยู่มั้งไหวอยู่โหจะเลือดโอ้โหจะไม่ไหวแล้ววะ เดี๋ยวขอเติมออกซิเจนนะผมแล้วเดี๋ยวจัดต่อ เอาวะสู้ให้สุดมาแล้วก็ต้องสู้ให้สุด เดี๋ยวจะเจอโมซาตอร์เดี๋ยวบวกต่อนะผมเดี๋ยวจะเอาเมกาโลดอนไปบวกโมซาตอร์มาดี ก็ อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยหายตัวโอ้โหมันอยู่ข้างบนโอ้โหหลบพี่เหรอ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับรัวๆไปดีรัวๆไปโอ้โห ไล่กัดหางครับผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาจังหวะนี้กัดหัวกัดดีกัดดีกัดท้อง กัดท้องอ่ะกัดท้องไปดีกัดท้องไปดีเอามาดิครับก็มาดิครับผมโอ้ยอีก100เดียวอีก100เดียวเอาดิลูกว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบเรียบโอ้ยเรียบ เรียบดีลูกเรียบร้อยครับผมโอ้โห โอเคครับผมโอ้โห เมกาโลดอน พี่ก็เกือบตายนะผมโอ้โห สุดจริงว่ะ นอนปลาโลมานะผมขอโทษด้วยโหดจริงครับผมเมกาโลดอนยังกลัวเฮ้ย เมกาโลดอนยังหนาวมาแล้วนะผมโอ้โหแต่เลือดตกยางออกเลยทีเดียวนะฮะ เฮ้ย โอ้โหน้อยๆทั้งนั้นเลยนะผม เอาอะไรดีวะเอานี่แล้วกัน โอเค โอ้โห ใครไหมนะผมใครที่เล่นใหม่ๆนะฮะแล้วอยากรู้แบบว่าโลกใต้น้ำนะผมในไดโนเสาร์ ARK มือถือ ARK Mobile เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องจับน้อนมานะผมจับตั้งแต่เลเวลแรกๆนะฮะเราจะได้ไปพิสูจน์ใต้น้ำกันนะผมว่าใต้น้ำมีอะไรกันบ้างนะผมอย่าไปเจอปลาหมึกนะ <laughs> ถ้าล่องหนไม่ได้แบบนี้อย่าไปเจอปลาหมึกนะแต่อย่างเครียดเลยเฮ้ย เอ้าพวกนี้มาขอเนื้อครับผมโอ้โห ยืนกันเต็มหน้าเสาธงเลย โอเคครับผมเราไม่จับต่อแล้วนะขอตัวเดียวพอนะผม เดี๋ยวพี่กลับก่อน ไปหาลูกอาเจนก่อนนะผมลูกอาเจนรอนานละเริ่มมืดละเดี๋ยวตัวอื่นไม่ได้กินอาหารกันนะผม เฉียวดีเฉียวดีก็มาดิครับผมก็มาดิครับ ก็มาดิครับผมไม่ตบนะผมนี่แย่เฉยๆแย่เฉยๆ โอเคครับผมโอ้ยโอ้มันยังไงมันยังไงสองตัว โอเคขอกลับบ้านก่อนนะผมไม่เอาต่อแล้วนะว่าเริ่มใกล้มืดแล้วเดี๋ยวลูกไม่ได้กินข้าวอาหารปลากันนะผม เดี๋ยวลูกไม่ได้กินข้าวกินปลากันฮะเดี๋ยวต้องกลับก่อนอาเจนอยู่ไหนวะ โอเคเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะผม ทีเล็กป่านนี้บ่น <laughs> ไอ้ที่เล็กป่านนี้บ่นแล้วนะผมไม่ได้กินข้าวนะ โอเคเฮ้ย อาเจนจะหลงปะเนี่ยเฮ้ย โซโลในตำนานอยู่เนี่ยโอเคครับผมเจอเขาแล้วนะอาเจนเรียบร้อยครับผมภารกิจสำหรับวันนี้การจับปลาโลมาครับผม โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมเป็นการทำ quest จับเจ้าน้อนปลาโลมาน้อยนะผมต้องบอกได้เลยว่า น้องเขาน่ารักจริงๆเลยดู นี่ครับผมน่ารักด้วยสวยด้วยนะผมต้องเรียกได้ว่าสีสันที่พี่จับนี่เหมือนปลาทูน่าเลยทีเดียวนะฮะ ก็สวยจริงนะช่วงแรกๆเลเวลแรกๆใครอยากใช้ใครอยากจับจับได้เลยนะผมใช้ดีนะฮะก็สุดยอดเลยเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย กลับบ้านไปให้อาหารลูกก่อน